อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง มามิ ต่อไปทุกท่านกราบพระรูปสมเด็จสังฆราชแล้วก็กราบหลวงพ่อใหญ่โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ ขอเชิญท่านอาจารย์เบียร์ไปที่ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า เพื่อที่พวกเราจะได้กราบ ในหลวงสามครั้งพร้อมกันนะ
เออ อันหน้าไปทาง มหาพุทธนเดชนะ
ต่อไปทุกท่านกราบในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมกันสามครั้งนะกราบ กราบ กราบ ต่อไปเชิญทุกท่านลุกยืนขึ้นถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ หนึ่งสองสาม
สาธุพร้อมกันนะ
สา ธุ สา ธุ สา ธุ
พ่อพ่อมองเห็นแม่เท้านะนะ อาจารย์เบียร์ถ้าจะเอาแม่เท้ามาถวายหลวงพ่อนะ สาธุให้ สาธุ สาธุ สาธุ
สา ธุ
ทุกคนโอเคนะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อย หันหน้าไปนู้นหันหน้าไปนู้นโอเค เออที่หมอเสงมาที่หมอเสงนะ ด้วยไม่ได้ เออเออ โอ้ มีพระไตรด้วย มาแล้วมาแล้ว อ่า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  อ่าสาธุ สาธุ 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 ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยหันหน้าไปทางโน้น หันหน้าไปทางโน้น เออเออนี่นะ คนไหนคนไหนคนไหนไป นี่นะ เป็นมามาแล้วไปหันหน้าไป ทุกคนโอเคได้นะ เออเออ เออเออเออตันตรงทองมานะตันตรงทองมา เดี๋ยวเดี๋ยว เออคนนี้มาคนนี้คนคนนี้มา เอออยู่นี่นี่ถ่ายรูปนะหันหน้าไปนนที่ เออ เอ้ย เราจะชวนไม่ได้มาเหรอ มาด้วยเราจะชวนเนี่ย เออเออเออ เออ เออถ่ายเอาซอสตัวชวนให้หลวงพ่อหน่อย เออโอเคโอเคละ โยมโยมพ่อโยมแม่นะยังไม่ได้ถ่ายวะ เออเออเดี๋ยวให้พ่อโยมพ่อแม่ถ่ายด้วยนะ เห็นก่อนนะ เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม เออเออ โอเคโอเค
ไม่ท่าน เอาอันนี้ทำไม พูดจะจะมาได้เลย
ขอโอกาสครับอาจารย์ ขอโอกาสหลวงพ่อครับ ก็อนุโมทนา กับพวกเราทุกคนเนาะที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับนั่งที่ก่อนเนาะเออ กลับนั่งที่ก่อน วันนี้หลวงพ่อก็ท่านเมตตา พวกเรามากเนาะที่จัดงานนี้ <coughs> ขึ้นมาก็ อาจารย์ก็มีโอกาสดีที่หลวงพ่อกันหาท่านเมตตา แล้วก็เลยพวกเราก็เลยได้รับโอกาสดีในการที่หลวงพ่อท่านเมตตากับพวกเราทุกคน อาจจะไม่ได้ทั่วถึงทุกคน แต่พวกเราน่าจะอิ่มบุญบารมีในครั้งนี้ที่เราสละ ทานร่วมกันและมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อที่เมตตาพวกเราทุกคน คืออาจารย์ไม่สามารถทำอะไรได้ ดีไปกว่าที่พาพวกเรามาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์กันในวันนี้ก็พันกว่าคนที่เราอยู่ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ก็ยอดถวายเมื่อกี้นี้นะพระป่าทั้งหมดจะหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์อนุโมทนาด้วยกันจ้ะสาธุ อนุโมทนากับทุกท่านด้วยเนาะ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ก็อันนี้ยังไม่ได้โอนเดี๋ยวยอดโอนจริงๆเนี่ยมันน่าจะมากกว่านี้อีกนิดหน่อยพอดีว่ามันโอนไม่ทันก็เลยเอายอดนี้ที่มันอยู่ปัจจุบันล่าสุดเขียนใส่กระดาษเพื่อถวายพระป่ากับหลวงพ่อก็จะเป็นพระป่าคนเตือนธรรมเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามถวายแด่หลวงพ่อกันหาสุขากาโม วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม มีคนเพิ่มอีกห้าหมื่นสองแต่โอนเข้าบัญชีจะดีกว่าเออเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีอนุโมทนาด้วยจ้ะสาธุ รับยอดไว้เดี๋ยวโอนเข้าไปเลยเนาะมันจะได้ก็ทบกันเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย เออก็มาประมาณแสนสี่แสนสี่กว่าๆก็อนุโมทนากับพวกเราทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็อาจารย์คิดว่าจะมีเวลาในการถ่ายรูปถ่ายรูปก็คิดว่าตรงนี้ใช้ได้ไหม อ่าเดี๋ยวอาจจะลองลองถามดูประสานดูว่าเราสามารถใช้ตรงนี้เป็นจุดในการแต่อย่าเพิ่งลุกนะค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆขยับแล้วก็ในระหว่างนี้ ถ้าเดี๋ยวปล่อยเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์จะใครจะเดินจงกรมใครจะถ่ายรูปบริเวณรอบด้านใกล้ๆบริเวณนี้ยังมีเวลาอยู่จนอาจารย์ถ่ายรูปจบตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะขึ้นรถบัสแล้วก็เดี๋ยวหมูออกจากวัด
ข้าวเดี๋ยวจะเอาไปให้ที่รถเลยนะ
อ่าข้าวเนี่ยข้าวเหนียวที่เตรียมไว้เป็นมื้อเย็นเดี๋ยวจะเตรียมไว้ให้บนรถ เป็นข้าวเหนียวหมูแล้วก็น้ำบนรถมีแล้วเพื่อที่จะกินระหว่างเดินทางกลับ แต่ระหว่างนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครจะถ่ายรูปอีกสักพักหนึ่งนะอย่าเพิ่งใจเย็นๆก็เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเยอะไม่ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้ถ่ายก็น่าจะถ่ายได้ทุกคน อ่ามันมันมีเวลาอยู่นะแต่ว่าก็อาจจะต้องทำเวลากันนิดนึง ใครที่ไม่ได้มารถบัส กลับได้เลยก็ได้แต่ใครที่มารถบัสจะกลับเองก็ได้แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ถ้าจะไม่อยู่รอก็ไม่เป็นไรก็กลับได้ไม่ติด คือที่ซีเรียสคือขามาเออขามาเนี่ยคือเสียตังค์แต่ขากลับเสียตังค์แล้วไงเออเพราะฉะนั้นใครจะกลับกลับได้เลย ถ้ามีปัญญากลับก็กลับไป เออ <laughs> เอาข้าวเหนียวหมูกลับไปด้วยนะเออเอาไปเดินเผื่อใครจะเดินกลับ เพราะในระหว่างนี้ใครจะเดินอะไรต่างๆนะอาจารย์ขออนุโมทนากับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง อนุโมทนากับคนที่อยู่ในไลฟ์สดอยู่ทางบ้านทุกคนอนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่เดินทางมาร่วมบุญกันในครั้งนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากไม่คิดว่าจะรวมตัวกันได้มากขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าการจัดรถบัสรวมคนกันเนี่ยจะมากที่สุดก็วัดพุขมิ้นที่เราไปทอดกฐินกันเมื่อปีที่แล้วปรากฏว่าครั้งนี้จำนวนคนมากกว่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยรถบัสสิบเก้าคัน คันหนึ่งเนี่ยประมาณสี่สิบที่นั่งแต่ครั้งนี้ยี่สิบเอ็ดคันคันหนึ่งห้าสิบที่นั่งซึ่งมันเยอะกว่าครั้งที่แล้ว แต่คิดว่าคงไม่อยากจัดอีกแล้วรถบัส เพราะว่าจัดแล้วแบบว่ามันมีคนยกเลิกไปอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่าเออรู้สึกมันสิ้นเปลืองมันเสียตีรถบัสเปล่าแต่เอาไว้ตามเหตุตามปัจจัยยังไม่อยากการันตีว่าจะไม่จัดก็ให้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ก็อนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการมาได้ยินได้ฟังมีโอกาสในการมากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วในปัจจุบันขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานที่สุดใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนด้วยนะสาธุ
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกมานะครับ อยู่กับที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แอดมินจัดระเบียบก่อนนะ
จ้าคุณป้าตรงนี้ออกเลย หัวแถวจะอยู่ฝั่งนี้จ้าแล้วก็หัวแถว
แถวเชือก
ตรงนี้นะตรงนี้นะ ได้ได้ได้ตรงนี้เลย อ่าตรงนี้หาแถวกลับไปเลยจ้าหาแถวกลับไปเลยข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้จ้า ตรงนี้เป็นทางออกเนาะเป็นออกไปทางโน้นเนาะ
อ๋อ โอ้ขอบคุณครับ
ตรงนี้ตรงนี้ไปไปตรงนี้
อนุโมทนาด้วยครับพี่สาธุขอบคุณครับ
แถวเดียวแถวเดียวได้เลยจ้ะ ไปเลยจ้ะเดินได้เลยจ้ะ ตรงกลางนี่ไม่มีใครยืนเลยนะเอาเก้าอี้กันไว้ มาเก้าอี้มากันล็อกให้โค้งๆไว้ เก้าอี้ด้านหลังเก้าอี้ด้านหลังมากันกลางไว้ คุณป้าอย่าเพิ่งเดินครับอยู่เฉยๆเลยทุกคนอยู่เฉยๆก่อนทุกคนอยู่เฉยๆก่อนนะ จ้ะทุกคนอยู่เฉยๆก่อนนะ เข้าแถวรอไว้เลยจ้ะเข้าแถวรอไว้คุณป้าไม่เข้ามาทางนี้นะจ๊ะ ได้จ้ะได้จ้ะไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะจ้า จ้า จ้าเก้าอี้กันไว้ตรงนี้ไม่ต้องเดินเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าแถวนี้นะจ๊ะ